สวัสดีค่ะ วันนี้หมอแก้วจะมาพูดแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปนี้อัดไว้ตั้งแต่กลางคืนของวันที่ ยี่สิบหก แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้อัดแนวทางของหวยรัฐบาลเสร็จสักพักใหญ่ๆ ก็เอออัดไปเลยดีกว่า เพราะว่าเผื่อพรุ่งนี้ ตารางแน่นเหมือนกัน มานั่งดูตาราง เดี๋ยวกลัวจะไปทำบนรถอีก ก็เอองั้นทำไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันว่าทั้งเจ็ดวันจะต้องซื้อเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภนะคะ รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคพวกคุณกันบ้าง อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ แล้วซื้อหวยอย่าซื้อแบบ อย่าซื้อแบบโลภอะ ซื้อให้เล่นค่าขนมค่าข้าวขำๆพอนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือของตัวเอง หรือเบอร์มือถือของแฟนก็ได้นะคะ ย้ำวันอาทิตย์ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองก็ได้ หรือของแฟนก็ได้ เพราะคุณจะได้โชคได้ลาภจากเบอร์มือถือค่ะ จะซื้อผลรวมหรือตัดเล่นก็ได้นะ เอาไปเลย เอาที่สะดวกใจเลย วันจันทร์ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภ ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ แต่ถ้าคุณแม่เสียชีวิตแล้ว ให้ซื้อปีพศที่ท่านเสียชีวิตแทนนะ แต่ถ้าท่านอยู่ก็ถามท่านว่าท่านชอบเลขอะไร หรือ เบอร์มือถืออะไรก็ได้ หรือ อายุท่านก็ได้ แต่ถ้าท่านเสียชีวิตให้ซื้อเป็นปีพศค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคาร วันนี้ให้ซื้อเลขเงินในกระเป๋าสตางค์ นั่งนับดูว่ากระเป๋าสตางค์ของคุณมีเงินกี่บาท แล้วซื้อจำนวนนั้นนะคะ รับรองเฮงค่ะ แล้วก็พอมาดูของคน วัน พุธให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน สองตัวท้ายหรือ สามตัวท้าย คุณจะได้โชคได้ลาภจากเลขบัตรประชาชนนะคะ ย้ำบัตรประชาชน สองตัวท้าย สามตัวท้ายซื้อไปได้เลย ส่วนคนที่เกิด วันพฤหัสให้ซื้อเลขการทำงานค่ะ วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยให้ความเฮงปังปุริเย่กับคุณจัดไปเลยนะจ๊ะ จัดไป วันศุกร์ซื้อเลขไม่ดี เลขที่ผิดหวัง เลขที่เสียใจ เลขกาลกินี เรารู้สึกว่าเลขเนี้ย อย่าง เลขสิบสามไม่ชอบ มันเลขไม่ดีก็ซื้อเลขอันเนี้ย เพราะบางทีเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนเป็นเฮงปังปุริเย่ได้นะจ๊ะวันศุกร์ เลขร้ายๆอะเลขกาลกินีซื้อไป ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา เพราะคุณจะได้โชคได้ลาภจากปีการศึกษา หรือเกรดเฉลี่ยที่จบนะคะ แต่ถ้าเราจบนานแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ก็เอาของคนใกล้ตัวแทนได้ค่ะอ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชค หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากติดตามหมอแก้วพารวยคนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ